โยมเร็ววินเร็วเสียงตุงตุงตุงมาเลยเดี๋ยวไม่ตันเรือพระไปแขวนต้มแขวนต้มทำบุญวันตักบาตรเทโวเร็ว ดูวินมาแล้วเรือพระมาแล้วนู้ตุงตุงตุงมาแล้วนู้เบียร์ทำบุญก่อนเดี๋ยวถ้า ทำมากไม่ได้วินเรือพระเป็นแสนลำมึงทำลำลอยแต่ใดก็ตัว10 ล้านอีเบลอวันนี้เนอะ แลกลูกเลี้ยนมาจากกูแลกลูกเลี้ยนห้ามาสอบนึงเดียวเนี่ยกบเดียว โอ้ยอธิษฐานแต่วินเนอะเพราะว่านั่นแหละอีหนแต่นั่นแหละ ถูกข้าแต่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหลวงปู่ทวดพ่อท่านคล้ายพ่อท่านเขียววันลังบนอาจารย์นำ ทวดทุกทวดตั้งแม่ตั้ง108ทวดตั้งบารือสีอาจารย์ครูหมอตายายโนลาตั้งหลายตั้งปวงช่วยดลบันดาลให้ลูกได้หมดขาติดในเร็ววันไอ้นี่ให้ป้างลงทุนแบตไหว้ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่1 90 ล้าน ให้ครอบครัวมีความสุขให้ลูกและเรียนเก่งๆให้จูเนียร์เรียนได้เกรด4เกรด5เกรด6ทุกวิชาให้จบโน้ปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาจัตวาลูกหลานในครอบครัวเป็นดีไม่มีใครติดลังสักคนตัวไอ้ปีเทืองไม่เจ้าชูไม่เจ้าไรก็คือไอ้หลักเมียหลักครอบครัว แม่ผัวใหญ่เทียบก็คือขอให้แกเป็นคนดีแกอย่าเทียบมาบ้าย่อเทียบมาเป็นลมบ้าหมูจักลันกับลูกผายจักแรงเจ้าประคุณ และก็ขอบรรดาในที่ดินปัจจุบันให้ลูกกาติดธนาคารในเร็ววัน เพียงถ้าถูกรวบตึง เอา อีวิน ผ่อนไปแล้วเบลอจริงจัด มาต่อได้ลามไม่รู้ผ่อนไปแล้วลำนั้นของวัดไหนจัดใจเดียวว่าก็ไปเร็วจังอะไม่ได้ทำบุญที่ ก็ป้อนอย่างอู้เลยจัด บันนี้ตาเอ๊ะเบาเวียงเบาเวียงหลอกเครื่องรับจ้างมานี่เร็ว วินมึงเรียกหลอกเครื่องรับจ้างมาที่จ้างหลอกเครื่องรับจ้างเอ๊ะนี่ หลอกเครื่องรับจ้างเอ๊ะเอาเบียร์กันจ้าง เอาเบียร์เนี่ยไปใส่เรือพระลำนู่นที่เร็ว เท่าไร300เหรอ ไปเร็วๆแค่ไปท่านไปเร็วไป เอาไปใส่กันให้ท่านนะเนี่ยบาทของฉัน